บันทึกลับโกดังสาม คุณเชื่อหรือไม่ว่าที่ประเทศญี่ปุ่นมีความเชื่อเรื่องผีสุดเฮี้ยนที่โรงเรียนเจ็ดแห่ง เจ็ดสิ่งสยองในโรงเรียนเป็นตำนานที่ช่วยเสริมบรรยากาศในโรงเรียนให้ชวนหลอน บวกกับสถานที่ที่ใช้มายาวนานและบรรยากาศยิ่งส่งผลให้เจ็ดสิ่งชวนสยองเหล่านี้กลายเป็นเรื่องที่หลายๆคนอยากพิสูจน์ว่ามันมีจริงหรือเปล่าโดยเจ็ดเรื่องสยองในโรงเรียนที่ว่ากันนี้มีต้นคานาเลียสีเลือดที่ว่ากันว่าต้นไม้มีอายุถึงหนึ่งร้อยปีจะมีผีสิงอยู่ ผีลู่ว่ายน้ำที่สี่ที่มีผีเด็กชายตามในขณะว่ายน้ำในวิชาพละที่ลู่ว่ายที่สี่รูปปั้นนิโมมิยะคินจิโยเดินได้บันไดสิบสามขั้นที่คอยจับเด็กที่พลาดเหยียบบันไดขั้นที่สิบสามลงไปยังโลกแห่งความตายพร้อมกับตนฮานาโกะประจำห้องน้ำผีในห้องน้ำห้องที่สองที่จะมีมือโผล่ออกมาจากรูส้วมแล้วดึงลากเหยื่อลงไปบี้แบนที่รูส้วมตายอย่างอนาถ สถานรบในสนามโรงเรียนที่ว่ากันว่าจะมีวิญญาณซามูไรญี่ปุ่นโบราณทำการสู้รบอยู่ตลอดกาล และนี่คือบันทึกลับโกดังสิบสาม